มากแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้ามันพูดเสร็จมันถึงเนื้อถึงตัวผู้ดูมากเลย ผลงานที่เจ๋งๆที่พี่ดูน้องอยู่ก็คือไปประกวด The Comedian เนี่ยมันคือหน้าตามันไม่น่าไปเล่นเป็นตลกนะเพราะมันน่าที่จะเป็นพระเอกหนังมากกว่าแต่ถ้าเกิดมันหล่อด้วยมันตลกด้วยมันทะลึ่งตึงตังด้วยเฮ้ย
ใช่ครับ อ๋อ
เอ็งอาจจะดังกว่าหมากปริญก็ได้เพราะหน้าเอ็งได้หุ่นมันได้ว่าเอ็งกลับไปเล่นตลกอย่างเก่าดีกว่าวะ
เออ ดีกว่านะ
เอาแฟนคลับโหนธนากรขอเสียงดังๆหน่อย โอ้โห รู้สึกยังไงโหน
ก็ดีใจนะฮะจริงๆแล้วผมพอแล้วมั้งพอแล้วล่ะ
เหรอ ครับ ขอ
พอแล้วล่ะ
ให้โหนพูดถึงสิ่งที่ดีๆนะครับเกี่ยวกับในหลวงของเราให้กับตัวน้องนะครับให้กับน้องๆน้องๆหลานๆผู้หญิงนะครับว่าเรารักในหลวงเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ คือจริงแล้วนะครับอย่างที่พระองค์ท่านสอนว่าเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนะครับผมก็ได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆนะครับการใช้เศรษฐกิจพอเพียงกับที่บ้านนะฮะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเดินตามรอยเท้าพ่อหลวงของเรา
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขที่สุดเขาบอกว่าใจที่พอนั่นแหละคือสิ่งที่พอดีกับเรามากที่สุดนั่นเอง
สุดยอดมากๆเสียงปรบมือโหนธนากร ยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับน้องโหนอยู่ก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับเดี๋ยวเชิญอีก 3 ศิลปินขึ้นมาเลยดีกว่านะครับน้องกุญแจซอนน้องจินและก็น้องพลอยขอเสียงปรบมืออีกทั้ง3ท่านครับ
ค่ะเดี๋ยวน้องอยู่ก่อนนะคะ น้องพลอยค่ะ ค่ะเชิญด้านนู้นเลยนะคะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะกับ
ครับผม
ศิลปินดาราของช่อง7ทั้ง4ท่านนะคะเรียนเชิญประธานในพิธีพันเอกชาญวิทย์อัฏฐธีรวงศ์ได้มอบใบประกาศที่ระลึกเป็นการขอบคุณสำหรับศิลปินดาราของช่อง7นะคะเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ประธานหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ท่านแรกนะคะเชิญน้องโหนนะคะค่ะ
น้องโหนธนากรดาราจากช่องเจ็ดสีนะครับมีความสามารถทางด้าน entertainer นะครับแล้วก็ comedy ด้วยขอเสียงปรบมือดังกับน้องโหนธนากรครับ
ค่ะน้องกุญแจซอนค่ะปานทอทองบุญทองค่ะ
เป็นเด็กสาวที่น่ารักมากๆนะครับอยู่ในครอบครัวของศิลปินนะครับคุณพ่อเป็นนักแสดงคุณลูกเป็นนักร้องที่มีคุณภาพและเล่นหนังของช่องเจ็ดสีด้วยขอเสียงปรบมือให้กับน้องกุญแจซอนครับ
น้องจินจินนะค่ะ
น้องจินจินนะนะครับเป็นนักบู๊แล้วก็เป็นนักแสดงซึ่งมีความสามารถช่วยเหลือประชาชนและก็ช่วยเหลือทางด้านกองทัพบกเป็นอย่างดีขอเสียงปรบมือกับน้องจินครับ
ค่ะและน้องพลอยลันดภามันตะลัมพะค่ะ
น้องพลอยจะช่วยเหลือสังคมทางด้านกองทัพบกนะครับเพื่อเป็นงานทางด้านภาคใต้นะครับเราต้องขอขอบคุณน้องพลอยอย่างยิ่งเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือกับน้องพลอยครับ
ค่ะและขอให้ประธานได้ถ่ายภาพกับดาราศิลปินสักรูปหนึ่งนะคะจิตเรียนเชิญด้านตรงกลางเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เก็บภาพได้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามีความสุขมากกับศิลปินของช่อง 7 นะคะ ปรบมือให้เขาอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะลาเวทีตรงนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านประธานพันเอก
เสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว
ธีรวิทย์
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องชายขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอ